ตอนนี้เราก็ได้ออกจากดีพีแล้วเนาะ สิกลับ ไปดอนเดชคือเก่า ก็จะได้เดินทางกลับ เมื่อปากเซ่ ก็บ่มอแล้วขากลับ เขาแดนอ้อมเด้
ไป
อ้อม
นั่นละก็ได้
อืม
เฮาเฮาออก
ฝรั่ง มีแต่ฝรั่งเลยวันนี้
ฝรั่งเมืองฝรั่ง
เขากับ
มาไกลแต่ว่า เรือน้อยเดียวหนึ่ง
ยอมใจเขาปั่นรถถีบนี่แหละ
หอดได้บ่
ฮ้อนสิตายปั่นรถถีบ
ยังสองนักก็หอดท่าเรือได้นี่
แต่ก่อนแห้งหลายแต่ก่อน
เนาะ
ครับที่ว่า
เออ
ดี
รถไฟฟ้าบ่มีบ่
ไปทางหน้านี่ข้ามขัวนี่
ดีพีที่ว่าดีพีที่ว่าพวกจีนเขามาสัมปทานนี่เขาบ่มากับจีน
อ๋อ
จีนมาเนี่ยฝรั่งมันอยากหนีเบิด
เออเฮาไปเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
กาบ่คือ
ฝรั่งมันขึ้นไปแถวนั้น
นี่อยู่ไส
แถวขมวนไป
แม่น
เบิ่งแต่ว่าพระอาจารย์แต่วังเวียง ยังยังบ่อยากมีเลยฝรั่ง แต่จีนหลาย
หัว
เห็นก็เห็นมันน้ำกอง มันจะว่าน้ำกอง
ไอ้หิมควงกระเด็นได้อีก
เนาะ
ป่วย
เออหามบัวอยู่ก้นหนูได้
ถ้าว่าโดดเด่นเฮานี่มีเบิดอยู่พักหานหาง
เออ
หางดอนหัวดอน
เออ
บึงตะเวนตกบึงตะเวนออก
มีเบิดเนาะ
ถ้าว่าบ้านคอนนี่มีแต่ช่วงหัวหัวคอน
แม่น
นอกนั้นก็บ่มีเป็นเรือนประชาชนธรรมดา
แม่น
เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
นี่ก็แม่นเบิด หานหาง มีผักหานหาง โฮมสเตย์ก็มี
บ๊ายบาย
บางคนก็เจ้ามาตาเหนือเนาะ
เออ
เพิ่นมานอนอยู่ดอนเดชนี่บ่มีบ่มีบ่มีบ่อนอนเพิ่นก็บ่หาลงมานอนอยู่แถวนี้เพิ่นบ่จักเด้เพิ่น
แม่นแม่น
เพิ่นคิดแต่ว่ามีแต่อยู่ในดอนโบเดชนะ
เอามาพักตามหิมนี่ก็ได้
แต่วิวไปอีกแบบหนึง
แม่น บ่อยู่เด่นดอนเดชก็สิแออัดโพดได้เขาว่า
อยู่โบเดชนะเองนะคือว่า
เออแออัด
เขาว่ามักม่วนมักอันนั้นนั้นคืออยู่ มักปั๊มเอ๊ะ
เบิ่งเรื่องของ มามา ของ
นี่ฮะเงินแพนี่ ระดับเป็นทิศสองทิศบ่ได้จองจังได
เขาจองเหรอวะ
โดย
โอ้ แม่นแล้วมันได้วิวเนาะทำเลมันได้ แพงอีกแล้วฮะ
เขาว่าเขาว่าจองแต่ละเที่ยวก็ระดับสองมื้อสามมื้อ
มีอยู่หรอกห้าล้านอันสองมื้อ
เพราะอยู่ว่าราคานี่ย่านซ้ำอยู่กับอยู่โรงแรม
แม่น
อยู่โรงแรมโรงแรมนี่เมืองเพิ่นวางให้
ขนาดตอนนี้
คำว่าเรือนพักธรรมดานี่แบบว่ามีพัดลมห้องแอร์ธรรมดานี่เป็นคำว่าชื่อมันก็แล้วแต่นะว่าบางหาดอย่างนี้ก็ราคาก็ห้องแอร์นี่ก็ สามแสนห้าหาสี่แสน
เออ
คำว่าห้องพัดลมก็ สองแสนห้าหาสองแสนแล้วแต่นะแบบว่าเราสิต่ออยู่ ร้านเอาเมียลาว
เออมีดาว
เปิดร้าน
เอ้านั่งเรือเลยก็ดีกันเนาะได้วิวหนึ่ง
จีนกับอิสลามเนาะอิสลาม
แม่น
เนี่ยเบี้ยเนาะจีน
เบิ่งฝรั่งมาอีกแล้ว เป็นดินแดนเมืองฝรั่งนะ แต่ว่าดอนเดชนี่บ่แม่นอันนี้เนาะเป็นแดนดินแดนเมืองฝรั่งไปดอก ก็ดอนเดช ตอนนี้สิได้เดินทางกลับนากะสัง ข้ามภาคไปนากะสังเนี่ยข้ามเมื่อปักเซ เป็นท่าเทียบเรือเนาะ อ่ะมาหอดแล้ว ทาง เป็นท่าเทียบเรือ นากะสังเนาะ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งเนาะ ของพังนากะสัง ข้ามไปสู่ดอนเดชเนาะ ขึ้นรถ หาหมองที่เขาอยู่นอก